โอ้ดูนี่ครับดูลมนะฮะลมแรงมาก สวัสดียามเช้าจ้านะฮะ ลมหนาวนะครับลมหนาว ดูลมนะฮะลมแรงมากเลยนะฮะ ลมหนาวนะครับเนี่ย ไม่ชอบมันมีลมแรงกระโชกแรงอย่างเงี้ยฮะไม่ชอบเลย เย็นยังไม่พอนะยังมีลมกระโชกแรงด้วย ลมแรงมากนะฮะ เป็นลมหนาวนะฮะทั้งแดดจ้านะทั้งแดด ไม่แดดจ้าครับ แต่ลมแรงมาก โดย ทีนี้ลมหนาวแท้จริงเลยฮะท้องฟ้าเปิดโปร่ง ดูไปกล้วยต้นกล้วยนะฮะดู ปลิวว่อนเลย อันนี้เรียกว่าหนาวลมนะใช่ไหมหนาวลมสิเนาะนะฮะ หนาวลมให้ห่มผ้านะครับหนาวฟ้าให้ผิงไฟนะฮะหนาวใจให้หาสาวกอดนะจ๊ะ หนาวลมก็ให้ห่มผ้า หนาวฟ้าก็ให้ผิงไฟ หนาวผู้หญิงเราต้องอิงผู้ใหญ่นะจ๊ะนะจ๊ะ ไปดูเลยครับลม โอ้ย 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 อะไรจะแรงขนาดนี้เจ้าขา สวัสดีนะครับ